องเกิดอะไรขึ้น
เมื่อวานนี้เขาบอกว่าเป็นแบบ เป็นสิ่งที่แบบฮือฮากันมาก
เหมือน
เพราะว่าเอาจริงคือเมื่อก่อนอ่ะด้วยความธรรมชาติที่มันแบบไม่ถูกทำลายกันมาก
ใช่
เราก็จะเห็นว่าแบบมีรุ้งกินน้ำมีอะไรสวยๆงามๆใช่ไหมฮะเมื่อวานนี้มาที่ระนองเกิดปรากฏการณ์รุ้งกินน้ำด้วยนะฮะที่จังหวัดระนองนะฮะเขาบอกว่ามันเขาเรียกว่าเต็มเขาเรียกว่าอะไรนะ
คุณผู้ชมอยากให้ดู เต็มวงอ่ะคือแบบโค้งสะพานโค้งสวยมากคุณผู้ชมดูโค้งใหญ่มาก
เต็มวง สะพานโค้งสวยมาก
เอาขึ้นมาประมาณ5นาทีในช่วงเย็นนะฮะคือเป็นที่ฮือฮาของคนระนองมากโดยเฉพาะที่อำเภอเมืองเนี่ยเห็นกันแทบทุกหลังคาเรือน ต้องบอกอย่างนี้นะฮะดูดิสวยมากปรากฏกรุงเทพเนี่ยไม่ได้เห็นแน่ๆอย่างเงี้ยแปะเห็นคือแบบเห็นเสี้ยวหนึ่งเสี้ยวหนึ่งอย่างเงี้ย
แต่อันนี้เต็มเลยเนาะแบบ ขึ้นจากฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เขาบอกว่า
เมื่อก่อนตอนเป็นเด็กๆฉันเคยคิดนะฉันปั่นจักรยานจะไปจับสายรุ้งให้ได้ปั่นยังไงก็ไปไม่ถึงสักที